ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ท่าอะไร หมายถึงท่า
8ฐานนะครับ ตามซุ้มนะครับ อย่างน้อย8ฐาน
สวัสดีครับน้องๆมาจากโรงเรียนอะไรกันเลย
ปัญญาวิทยาค่ะ
วันนี้มาแข่งอะไรครับ
สปาเกตตี้ครับ ค่ะชื่ออุ๋งอิงค่ะ มางาน Open House ค่ะ น่ามาดีค่ะ ตั้งใจจะมากินค่ะ
ตั้งใจมาดูแผนการเรียนแล้วก็มาดูว่าที่โรงเรียนเนี้ยมีกิจกรรมแล้วก็จะมาเข้าร่วม
อยู่ราชประชาค่ะ
อ๋อแข่งขันอะไรไหมวันนี้ ไม่ได้มาตั้งใจจะไปซุ้มไหนซุ้มแรก
ว่าจะซุ้ม
ซุ้มไหนสาขาอะไร เทคโนโลยีเราอะครับ
ก็ไปด้วยกัน
ทราบได้ไงว่าวันนี้จะมีงาน Open House ที่โรงเรียนบางประกอบวิทยาคม
ก็จะมาสอบอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ติดตามทางเพจบางประกอบด้วย แล้วก็เห็นมี Open House ก็เลยจะมาเยี่ยมชมด้วย
ใช่ไหมครับ ตอนนี้เรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย
วิทยา
เข้ามารู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
คือโรงเรียนใหญ่มากแล้วหนูก็แบบรอมาPTA ที่นี่เลยค่ะ
อ๋อ มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
เซนต์แมรี่ครับพี่บอก
พี่เรียนที่นี่อยู่แล้วมาบอกพามา เรามาที่นี่ครั้งแรกหรือเปล่า รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับเราอะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ตื่นเต้นเหมือนกัน แล้วเราอะคะ
ตื่นเต้นกลัวคนเยอะมาก สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
สารศาสตร์ประชาอุทิศค่ะ อยู่ชั้นเดียวกันค่ะ
มอะไรครับ
ม.3ค่ะคาดหวังมาดูสายค่ะ ว่าจะเข้าสายไหนคณะไหนสายวิทย์คณิตค่ะ
สาย วิทย์คณิตเราอะ
คำนวณค่ะ
สิ่งคำนวณโอเค
TP
TP รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
สนุกมากค่ะกิจกรรมเยอะมาก
สวัสดีครับ มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
วัดบางประกอบค่ะ
สวัสดีครับ
ปัญญาศาสตร์
ปัญญาศักดิ์เหรอครับ มายังไงครับวันเมื่อเช้า นั่งรถตู้ของโรงเรียนใช่ไหมคะ วันนี้ตั้งใจมาทำอะไรเอ่ย
มาแข่ง
แข่ง
สองอันนี้
แข่งอะไรกันครับ
แข่งต่อสปาเกตตี้ทาวเวอร์หนูแข่งภาษาอังกฤษ
อ๋อมารู้สึกไงบ้างเอ่ยเข้ามาที่นี่ครั้งแรก
ตื่นเต้นอะตื่นเต้นมาก เพราะว่าโรงเรียนกว้างแบบกว้างกว่าโรงเรียนเราอีกอะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
อาสาวิทยาค่ะ
มารู้สึกไงบ้างเอ่ย
แบบตอนแรกตื่นเต้น โรงเรียนในอนาคต
แล้วตอนนี้เข้ากิจกรรมหรือทางไหนแล้วบ้างเอ่ยซุ้มไหนบ้างยัง
ไปวิทย์ แล้วก็คณิต
เป็นไงชอบไหมสนุกไหมเอ่ย
ก็สนุกดีใช่
สวัสดีครับ ผมมาจากซุ้ม TP นะครับ ก็คือของเราจะเป็นซุ้มภาษาอังกฤษ เป็นเกมจับคู่กันครับ เป็นฐานแข่งกันเรียงคำศัพท์ครับ ก็คือเราจะเปิดไพ่กันแล้วก็ให้น้องๆเรียงคำศัพท์กันใครที่เรียงคำศัพท์ได้ก่อนก็กดกระดิ่ง แล้วก็แข่งกันว่าใครได้สามไพ่ก่อนคนนั้นเป็นคนชนะ
ในวันนี้นะคะ ก็จะจัดทำโดยนักเรียนจากชมรม STEM ค่ะที่อยู่ในระดับชั้นม.4 และก็ม.5 จะมีการนำหุ่นยนต์มาโชว์ 2 ตัวด้วยกันค่ะ
คือการเล่นบิงโกครับเราจะมีให้น้องๆเนี่ยคิดเลขซึ่งถ้าน้องๆคิดเลขได้และได้ที่หนึ่งเนี่ยก็จะได้รางวัลใหญ่ก็คือตุ๊กตา แต่ถ้าน้องๆเข้าร่วมเนี่ยก็จะได้ขนมเล็กๆน้อยๆครับ ส่วนโจทย์เลขก็เป็นโจทย์เลขคณิตศาสตร์ง่ายๆที่ผมคิดว่าขึ้นมัธยมมาได้ใช้เยอะแน่นอน โอเค
กิจกรรมอะไรเอ่ย
เขาจะให้คิดเป็นสมการจะหาสมการมาเสร็จแล้วเราก็ต้องหาคำตอบ
ก็สารเนี่ยครับตั้งอยู่บนข้างบนห้อง CC ก็เมื่อกี้นะครับเราได้มีการแนะนำน้องเกี่ยวกับบูธของเรานะครับโดยที่บูธของเราเนี่ยก็จะอธิบายเกี่ยวกับอาชีพของนิติรัฐนะครับ บางคนเนี่ยคืออาจจะสงสัยว่านิติรัฐเนี่ยจบไปแล้วมันทำอะไรได้ แต่ในความเป็นจริงเนี่ยกฎหมายอะครับมันซ่อนอยู่ในทุกที่ของเราเลยนะครับแม้แต่ในโรงเรียนก็จะไม่ที่จะต้องมีนิติกร นิติบุคคลที่มาคอยทำเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายนะครับ เราเนี่ยก็เลยพยายามจะทำบูธที่แนะนำเกี่ยวกับอาชีพของสายการเรียนของเรานั่นเองครับ
แนะนำสายการเรียนของเราค่ะสายการเรียนวิทยาศาสตร์นะคะ โรงเรียนของเราสนับสนุนสายวิทยาศาสตร์ตั้งแต่วิชาชีววิทยา ฟิสิกส์ เคมี และก็วิศวะค่ะ จะเห็นได้ว่าบูธต่างๆของเรานะคะ มีกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์เยอะมากๆเลยค่ะ และน่าสนใจด้วยเพราะเราต้องลองไปลองชมกันนะคะ อันนี้น้องๆจะไปที่ไหนกันเลย ได้อะเดี๋ยวพี่พาไปไหมเอาไหมมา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 
เดี๋ยว
ค่ะ ก็เราเด็กสายการเรียนภาษาฝรั่งเศสนะคะ ส่วนพวกเราก็จะเป็นเกมจับคู่นะคะ เป็นจับคู่แบรนด์กับคนจัดทำแบรนด์แล้วก็ชื่อแบรนด์ค่ะก็สัญลักษณ์แบรนด์
เป็นแบรนด์ของฝรั่งเศสหมดเลยค่ะ
แล้วก็ฝั่งตรงนู้นมีซุ้มอาหารของเราด้วยนะคะ ของเขาจะเป็น croque monsieur ของหวานจะเป็นเลรูค่ะ
おはようございます。私の名前はชุติการนคนิです。
私の名前はสุรวัฒน์เขตตลาดです。
どうぞよろしくお願いします。หนูเนี่ยเป็นตัวแทนมาจากแผนการเรียนภาษาญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ
ที่มีคนรู้กันอยู่เนี่ยก็คือการแนะนำแผนการเรียนของเรานั่นเองค่ะ โดยเราเนี่ยมีความรู้เกี่ยวกับแผนภาษาญี่ปุ่น แล้วก็กิจกรรมต่างๆ ที่เราได้ทำใน1ปีนั่นเองค่ะ
คือคุณครูเนี่ยจะสอนพวกหนูชงชาทำดังโงะใส่ชุดยูกะตะ แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายค่ะ
ก็ฝากซุ้มแผนภาษาญี่ปุ่นของพวกเราด้วยนะคะ อยู่ใต้อาคารสี่เลยค่ะทุกคน เย้
มาได้นะคะ
วันนี้นะคะอยู่ที่ซุ้มภาษาจีนนะคะซุ้มภาษาจีนของเราเนี่ยมีกิจกรรมการเขียนพู่กันจีน การตัดกระดาษ แล้วก็เป็นการเพ้นสีปูน
Master นะคะ สวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ย
ระบายสีกันค่ะ
ทำไมถึงมาอยากระบายสีอะครับ
เพราะว่าพี่เขาแบบการโปรโมทเลิศมาก
อ๋อ
เป็นผู้ฟังแล้วคอยตาม
วันนี้ตั้งใจมาทำอะไรเป็นพิเศษเลยวันนี้
ตั้งใจมาหาของกินค่ะ
หาของกิน
ทัวร์โรงเรียน
ของโรงเรียนได้ของกินยังเอ่ย
ยัง
ครับ
การตัดกระดาษภาษาจีนนะคะ ซึ่งสิ่งที่เรากำลังตัดอยู่นะคะ เรียกว่าตัวอักษรชวงสีนะคะ ไว้ใช้ในพิธีกรรมมงคลนะคะ แล้วก็พิธีสมรสนั่นเองค่ะ
มาจากโรงเรียนอะไรกันเอ่ย
โรงเรียนขจรโรจน์วิทยา
เราอยู่ชั้นไหนกัน
ป.6 ค่ะ
ป.6 ตั้งใจสนใจเข้าที่นี่ไหมหรือยังไง ตั้งใจอยู่แล้ว
ใช่
ไม่เข้าที่อื่นแล้ว อันนี้คืออะไรครับถืออยู่เนี่ย
นมเหนียว
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก
แก้วเท่าไหร่
20ราคาเริ่มต้น
แล้ววันนี้เป็นไงเข้ามาแล้วบรรยากาศเป็นไงบ้างเอ่ย
คึกคืนมากสนุกสุดๆ
มาจาก
สารศาสตร์สุขวัสดิ์ครับ
เคยมาโรงเรียนบางกอกมาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
แล้วเข้ามารู้สึกยังไงบ้างครับ
ดีมาก
ดีมาก
เรียนค่อนข้างสะอาด
เมื่อกี้ทำกิจกรรมอะไรกันมาเอ่ย
ไปจับไข่ครับแล้วให้ตอบคำถามเขาถามเกี่ยวกับว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย
สารศาสตร์โอ้ยยังไม่ไปจาก
เพิ่งมาเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามารู้สึกยังไงบ้างตอนเข้ามาเนี่ย
ตื่นเต้น
ตื่นเต้น
ใช่ไม่รู้จะเป็นตรงไหนก่อนเยอะมาก
เคยมาโรงเรียนบางกอก
ยังไม่เคยเลย
ตอนนี้ทำกิจกรรมอันไหนแล้วบ้างครับเข้าซุ้มไหนแล้วบ้าง
ยังไม่ได้เข้าเลยพอดีเพิ่งมาพาน้องมาดูว่ามีแบบที่ชอบไหม
สิรินุสาววิทยาค่ะ
เคยเข้ามาโรงเรียนบางกอกมาก่อนไหมเอ่ย
ไม่ครับ
เข้ามาแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนเดินเข้ามา
Amazing
Amazing ครับ
โรงเรียนใหญ่กว่าที่คิดครับ
ดูสายไหนเป็นพิเศษไหม
ศิลป์ฝรั่งเศสครับ
ศิลป์ฝรั่งเศสแล้วเราล่ะ นิเทศ
สวัสดีค่ะ พวกเราจากแผนการเรียนศิลปศาสตร์นิเทศศาสตร์บางประกอบวิทยาคมนะคะโดยวันนี้นะคะแผนการเรียนนิเทศศาสตร์ของเราเนี่ยก็ได้มีการจัดทำกิจกรรมนะคะทั้งหมด 3 อย่างด้วยกันเลยค่ะ โดยกิจกรรมแรกนะคะชื่อกิจกรรมว่า Photo Booth Polaroid ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราจัดอยู่ที่ห้อง 115 ฝั่งนู้นเลยค่ะ อันนี้จะเป็นซุ้มที่ชื่อว่าทุกบาดแผลย่อมมีที่มาค่ะ โดยกิจกรรมนี้ของเรานะคะ จะเป็นกิจกรรมกับทำแผลค่ะในการแสดงด้วยนำไปใช้ประโยชน์ได้ค่ะอย่างเนี่ยที่ต้องใช้แผลปลอมเราก็สามารถเอาตรงนี้ที่เราเรียนรู้เนี่ยไปใช้หรือไปประยุกต์ใช้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาชม
Open House บางประกอบปี 2026 ค่ะ เราจะมาดูว่างานนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มขายอาหารนะคะ ก็จะมีโซดานะคะ แล้วก็จะมีน้ำแข็งใสขายนะคะ
สวัสดีค่ะ
ขายอะไรครับ
ขายหม่าล่าไม้ละ10 บาทค่ะ ตอนนี้ของคนกำลังเติมของ
ขาย
เป็นไฟไก่ป๊อปค่ะ
ขายยังไงอะครับ
มี20 บาทกับ10 บาทค่ะสองราคา
เลย
ครับผม
บ้าบิน
ขนมโบราณประวัติของบ้าบินคือคนทำเคยบ้าขายดีแน่นอนครับ ตอนนี้จะถึง100ออเดอร์แล้วครับวันเดียว
สวัสดีค่ะนี่นะคะบูธของเราเป็นบูธของซุ้มภาษาอังกฤษนะคะ เรามีลูกชิ้นปิ้งอร่อยมากทุกคนไม้ละ10 บาทเองน้ำจิ้มอร่อยมาก เราประกอบค่ะทุกคนแต่
ชื่อร้านค่ะ
ชื่อร้าน ปิ้งนึ่งอึ้งเสียว
สวัสดีครับ
ดังๆลูก
แผนก English Program นะครับวันนี้มีข้าวไข่เจียวขายครับข้าวไข่เจียวหมูสับ 30 ครับ แล้วก็เป็นไฟราย20 บาทใส่ผงชีสครับ แล้วก็มีน้ำอัดลม 10 บาทครับ แก้วละ 10 บาท
ไอติมหลอดค่ะ อุดหนุนได้นะ
มีรสอะไรบ้างเอ่ย
มีสไปซ์น้ำองุ่น น้ำภูฮาวาย น้ำเขียว แล้วก็มีชาไทยชาเขียวโกโก้ค่ะ
เป็นบูธของบัญชีนะคะ เป็นบาร์เทนเดอร์ของสายการเรียนบัญชีนะคะ ทุกคนอร่อยมาก ทุกคนต้องมาลองชิมนะคะ เรามีบาร์เทนเดอร์หล่อๆทั้ง3คนเลยค่ะ ทุกคนรสชาติอร่อยมาก
เกี่ยวกับการหล่อเรซินก็คือการลงสีระบายสีลงไปนะคะแบบพวกห้อยกุญแจแล้วก็มีกิฟต์ค่ะ แล้วก็มีแหวนด้วยนะคะอยู่ข้างใน
ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากเรืออะไรกันเอ่ย
วัดบางประกอกค่ะ
บางประกอบอ๋อเคยเข้ามาในโรงเรียนบางประกอบวิทยาคมไหมยังครั้งแรกเราเคยเข้ามาครั้งแรกเราอะเคยมาแล้ว ต่อที่นี่ไหม
ต่อ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนแล้วเอ่ย
ป.6 ค่ะ
ป.6 แล้วเอ่ย
ดีสนุกดี
มีอะไรที่เราสนใจไหมซุ้มไหนเป็นพิเศษ
ชอบดูคอนเสิร์ตชอบคอนเสิร์ต
อ๋อดูคอน
ตอนนี้กำลังดูดนตรีสดที่ยุงทองนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
อันนี้จะเป็นบูธจาก B2S นะครับ วันนี้จะเป็นการเชิญชวนสมัครน้องๆ สมัครสมาชิก ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับกิจกรรมแมทซูนะครับ ก็จะทำเป็นเกี่ยวกับตอบคำถามเกี่ยวในรูปภาพครับ
Snake, can you see snake in the picture? Do we have
21 37
ถูกต้อง
ห้องนี้นะคะจะเป็นการคิดคำศัพท์จากตัวอักษรค่ะ โดยเป็นกี่คำก็ได้เลย เด็กๆนะคะ มีความคิดเรื่องเกี่ยวแล้วก็ได้คำศัพท์มากเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
กรรมนี้นะคะ ถ้าคนชนะนะคะ ก็จะได้ดินสอหนึ่งแท่งค่ะ แล้วก็กบเหลาดินสอหนึ่งอัน พวกเราจากสาขา EP นะคะ
เป็น English Program ค่ะ ก็จะมีสายเป็นเกาหลีกับคณิตค่ะ เป็นศิลปภาษานะคะ ตอนนี้ซุ้มเราก็จะทำเป็นการเล่น XO นะคะ พูดเกี่ยวกับบทสัตว์แล้วก็ให้น้องทายว่ามันคือสัตว์อะไร
สวัสดีค่ะ ใครที่สนใจในรายวิชาวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ใครที่ชอบการคำนวณ สามารถมาเล่นได้ที่ซุ้มห่วงนี้มีคณิตนะคะ กิจกรรมคือเล่นเกม 24 บวกลบคูณหาร สามารถมาคำนวณแล้วก็ได้ขนมรับขนมไปค่ะ
ไงบ้างครับหลังจากที่ได้เดิน Open House บางประกอกแล้วครั้งนี้
รู้สึกก็ประทับใจ ก็สนุกมีอะไรทำหลายอย่าง Open House บางประกอกดีมากค่ะ มีความรู้เยอะแยะมากมายแล้วก็ของกินอร่อย
ให้คะแนนเท่าไหร่ดี งานนี้เต็ม10ให้เท่าไหร่ดี
ให้ล้าน 10ให้ล้านค่ะ
แนะนำนะครับควรลองมาดู มาครับสนุกดีครับ
มาแล้วรู้สึกไงบ้าง
ดีสนุกที่สนใจมางาน Open House บางประกอบวิทยาคมก็มาได้ค่ะ